สวัสดีครับช่อง YouTube อดุลชาแนลพี่น้อง หามาเบิ่งไก่หนุ่มๆพี่น้อง ทำเนื้อทำตัวไว้เจ้าแดงสปริงยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อทำเนื้อทำตัวคือเก่า เจ้าสาขาวก็ หายละหายละพี่น้องหายละแล้วทุกกิจก็สิเศร้า100%เดี๋ยวสิได้เปิด แบ่ง FC เฮาไป เล่นพี่น้องตัวนี้ เจ้าสาขาว2 กิโล 4 2 กิโล 5พี่น้อง กระดูกหนังโครงสร้างดี กำลังสดพี่น้องตอนช่วงนี้กำลังสด ช่วงนี้ฝนก็ตกคือเก่าพี่น้อง ตัวนี้ก็ทำเนื้อทำตัวเจ้าแดงสปริงไว้ ไก่หนุ่มก็เริ่มจับมาขังแล้วพี่น้องช่วงนี้ นะพี่น้องไก่หนุ่ม มีอยู่3ตัว ไก่น้อยก็ดื้อพี่น้องไก่น้อยกำลังไง ตอนนี้ 5-6 เดือนพี่น้องตอนนี้ รอยกำลังดี ตอนนี้คอกน้องเจ้าแดงสปริง 2122พี่น้อง ตอนนี้ เป็นออก แข้งหน้ามีเหลี่ยมเคลื่อนพี่น้อง คล้ายกับบักแดงสปริง มีเหลี่ยมมีล้อ ตัวนี้เป็น มีล้อตัวเนาะ ประมาณตัวนี้ ตัวนี้เสียไว้เฮ็ดสายพี่น้องยังบ่ทันได้แบ่งดอก ไก่นม คอกน้องเจ้า ยมทูตพี่น้อง นี่ก็ยังอยู่คือเก่าทำเนื้อทำตัว ความสดพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเลี้ยงเอาความสด ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาติด ชายแดนเนาะพี่น้องเนาะก็ช่วงนี้ก็ ตึงเครียดในจักหน่อยพี่น้องบ่เป็นหยังดอก เฮาก็ เลี้ยงไก่เฮาก็เลี้ยงไปพี่น้อง ทำหน้าที่ ไผหน้าที่มันพี่น้องความรับผิดชอบของหน้าที่ไผหน้าที่มัน แดงสปริงยังอยู่ ตัวนี้คนถามหลายพี่น้องตัวนี้เป็นคอกน้องเจ้ายมทูตเด้อพี่น้อง ตัวนี้เสียไว้เฮ็ดสายพี่น้องนี่นะ ไว้ทำสาย สมจัก 4-5 แม่ก็ค่อยสิเปิดแบ่งพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ เป็นพม่า มาล่อพี่น้อง มาชวนเชิงคือกัน ตัวนี้ ลีลาดีพี่น้องตัวนี้ลีลาดีแต่เบอร์แข็งยังบ่เห็นดอก แต่ว่าตีเบิ่งล่ะถือว่าใส่ได้เลยโอเคระดับหนึ่งเลยตัวนี้ มีอยู่เอี่ยวถอดๆพี่น้อง สู้บ่ได้ก็วิ่งพี่น้องตัวนี้ สองตัวนี้ก็เป็นแดงน้องตัวแดงสปริงตัวนี้ หุ่นได้ให้พี่น้องตัวนี้พวกนี้ใส่นี่ได้ ตัวนี้ได้อยู่25 26ขึ้นพี่น้องตัวนี้ ไก่6 เดือน 7 เดือน ตอนนี้ก็21 22แล้วพี่น้องตอนนี้ก็ไก่หนุ่ม แม่ลูกไก่แม่ใหม่พี่น้องยังบ่ทันนี่รอให้ได้เช็คก่อนพี่น้องตัวนี้ร้อยได้พี่น้องร้อยได้ สวย เป็นไก่แม่ใหม่พี่น้อง ก็เลยเอาไว้เบิ่งก่อนรอเบิ่งเช็คลูกเพิ่นก่อนพี่น้อง ลูกไก่แม่ใหม่สิได้เช็คเบิ่ง ตัวนี้เป็นหมาชนหมาได้อพี่น้องเด้อ ตัวหน่อยตัวนั้นเป็นหมาชนหมา ตัวนี้กับหมาชนหมาคือกัน มีออกล่อพี่น้อง ตัวนี้เป็นพม่าชนเชิงตัวนี้แม่เป็นพม่าชนเชิงพี่น้องตัวนี้ ล่อ นี่ก็ฝากติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องนะช่วงนี้ยังบ่ทันได้ มีแบ่งเรื่อยๆพี่น้องแบ่งออกไปเรื่อยๆตัวนี้ก็ยัง เลี้ยงทำเนื้อทำโต สิเปิดแบ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องให้ FC เฮาไปเล่นบ่กักบ่เก็บพี่น้องแบ่งทุกตัว ที่ชอบ ตัวนี้หายก็สิแบ่งอีกคือเก่าพี่น้องตัวนี้ สาขาวตัวนี้ เป็นพม่าชนเชิงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ชนมากก็ได้ นี่ได้สองสไตล์ ตัวนี้สิเป็น แดงสปริงสิออกมีเหลี่ยมๆพี่น้องล้อๆนี่แข้งหน้าแข้งหน้าหลายตัวนี้ ถ้าผู้ใดชื่นชอบตัวนี้ร้อยมันน้อยพี่น้องเอาไว้นี่ละเสีย เอาไว้อยู่นี่เลยพี่น้องเอาไว้ให้ เสียออกสนามอยู่ตัวนี้ ร้อยหน่อย22 21 22 23นี่ล่ะ จับสวยจับยาวตัวนี้ แล้วก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นำเนี่ย คลิปน้อยๆแต่พี่น้อง เพิ่นว่า ไก่ราคาเบาๆมันจะได้ไก่เก่งบ่ แต่สำหรับผมนี่ผมเป็นคนเลี้ยงสายเพาะพัฒนาพี่น้องเฮาบ่ได้ ว่า ต้องแพงสิเก่งถูก ก็เก่งอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ว่าเฮาเป็นคนพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ราคาเบาก็เก่งพี่น้อง แม่นว่าบ่เก่ง ซื้อมาแพงๆกับ บ่แม่นว่าหยังดอกพี่น้องเฮาก็เคยซื้อคือกันไก่แพงๆแพงๆมากก็ มันก็มีเก่งมีบ่เก่งมันก็ บอกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เก่งเฮาก็ มันบ่เก่งเฮาก็เอาไว้เป็น คู่มวยเป็นหยังไป มันก็มี ตัวเก่งตัวบ่เก่งคือกันล่ะพี่น้องผู้ใดก็อยากได้ตัวเก่งๆล่ะอยากเพาะพัฒนาให้มันได้ตัวเก่งๆพี่น้อง เพาะมากก็แบ่งพี่น้องแบ่งเฮา สายแบ่งเล่นน้ำแบ่งเหลือก็เล่นพี่น้อง แบ่งก็แบ่งแบ่งทุกโตบ่กักบ่เก็บ เอาเสียจากจะไปเฮ็ด เป็นอันนี้ ต่อสายจังหน่อยก็สิเอาไว้ก่อนพี่น้องแล้วก็สิแบ่งออกคือเก่านั่นล่ะ ให้ได้ต่อสาย ค่อยสิแบ่งออก เนาะตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้เป็นอันนั้น ของเจ้ายมทูตพี่น้อง เท่าตัวนี้ สิร้อยสิแม่ก็สิใหญ่นะจังน้อยได้อยู่ โล6โล7พี่น้องให้แม่ อยู่นี่ก็สิใหญ่แน่ลูกก็สิ ค่อนข้างสิพอ สมควรอยู่พี่น้อง25 26ก็ได้เล่นอยู่ แต่ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ครับก็ทำงานก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง